สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดภูกุ้มข้าว ตำบลคำพะอุงอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นวัดที่สวยงามมากนะครับท่านผู้ชมมีองค์ปู่วิรูปักโขนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมแล้วก็จะพาชมบรรยากาศภายในวัดนะครับซึ่งก็ มีสิ่งสวยงามเยอะแยะมากและที่สำคัญนะครับก็จะมีพิพิธภัณฑ์ฟอสซิลหอยหนึ่งร้อยสามสิบล้านปี แหล่งธรณีคำพะอุงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศ ด้านในนะครับเราเข้ามาตรงนี้ครับ นี่ ตรงนี้ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณแล้วก็มีแม่ตะเคียนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ดูองค์ปู่วิรูปักโขนะครับ นี่ท่านผู้ชม ดอก กระเจียว ดูสวยงามมากเลยครับ สวยงามมาก วัดภูกุ้มข้าวนะ นี่นะครับ องค์ปู่วิรูปักโข สวยงามมากนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับ มองไปข้างบน มีดอกกระเจียวสวยงามมาก นะครับ เช็คอินวัดภูกุ้มข้าวครับ องค์ปู่วิรูปักโขนะครับ ด้านข้างนี้ก็จะมีน้ำตก มีฟอสซิลหอยนะครับข้างบน เห็นเป็นรูปหอยเห็นไหมครับ ที่วัดแห่งนี้จะมีฟอสซิลหอย อายุ หนึ่งร้อยสามสิบล้านปีครับ มีคนมากราบไหว้นะครับนำพาน มาถวาย องค์ปู่วิรูปักโขครับ เดี๋ยวพาชมด้านข้างนะครับมาทางนี้ ก็จะมี นะครับล้อมรอบเลย ส่วนหางนะครับ มีนกพิราบมาอาบแดดด้วย อันนี้คือส่วนหาง นี่นะครับ วัดภูกุ้มข้าว อยู่ห่างจาก ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท สามสิบกิโลเมตรโดยประมาณนะครับท่านผู้ชม มาจากทาง จังหวัดกาฬสินธุ์ ส่วนด้านข้างเห็นไหมโอ้โหสวยงามมากท่านผู้ชม นี่ เหมือนดอกกระเจียวเลยนะครับ เหมือนดอกกระเจียวเลยดู นี่ครับ สวยงามมากกำลังบานเลย เหมือนดอกกระเจียวอันนี้ดอกตูมๆ ดูดูดอกตูมๆนี่ สวยมาก ทานได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ สวยจริงๆนี่ครับ นู่นแปลงทางนี้เหมือนเกิดเองตามธรรมชาติเลยดู นะครับอยู่ป่าล้อมรอบเป็นป่า ดอกกระเจียวนะครับ สวยงามมากเลยท่านผู้ชม อยู่ที่วัดภูกุ้มข้าว ตำบลคำพระอุง อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่เยอะมากเลยท่านผู้ชม เป็นป่าเลยนะครับนู่นนู่นนู่น นี่ครับ สวยงาม อยู่ด้านหลัง องค์ปู่วิรูปักโขนะครับ เดี๋ยวเราจะเดิน พาไปชม ขึ้นไปด้านบนนะครับ เราขึ้นมาด้านบน ส่วนด้านหลังก็จะมีดอกกระเจียวเห็นไหมครับเป็นทุ่งดอกกระเจียว สวยงาม เดี๋ยวพาชมทุ่งดอกกระเจียวทางนี้ ครับ นี่ โอ้โหเยอะจริงๆเลยนะครับมาปีนี้ โน่นครับเป็นป่าดอกกระเจียว นะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปบนพระธาตุนะครับ พระธาตุภูกุ้มข้าว ได้ยินเสียงน้ำตกไหมครับ เห็นหอยไหมครับ อันนี้ก็คือ สัญลักษณ์ เป็นหินแกะเป็นหอย สัญลักษณ์ของฟอสซิลหอยนะครับ หนึ่งร้อย สามสิบล้านปี นี่ครับฟอสซิลหอย หนึ่งร้อยสามสิบล้านปี นู่นครับ เราจะขึ้นไปบนพระธาตุนะครับ ผมจะพาขึ้นไปบนพระธาตุ นะครับ พระธาตุภูกุ้มข้าว นี่นะพระธาตุภูกุ้มข้าวครับ เราจะพาขึ้นไปด้านบนนะครับ พระธาตุภูกุ้มข้าวนี้ก็อยู่ไม่ไกลจาก ธรรมอุทยาน หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ขับรถมา สามสิบกิโลเมตรโดยประมาณนะครับติดถนน สี่เลนนะครับ เส้นกาฬสินธุ์มุกดาหาร ขึ้นมาด้านบนนี่โหลม เย็นสบายดู ดอกกระเจียว ด้านล่างเห็นดอกกระเจียวสีชมพูสวยงามมาก ได้ยินเสียง นี่ครับโมบาย เสียงระฆัง เราเดินมาทางนี้นะครับ เย็นนะครับเงียบสงบดีมากๆเลยท่านผู้ชม นั่นนะครับคือพระธาตุภูกุ้มข้าวครับ มีคาถาบูชาด้วยนะครับ นะครับ พระธาตุภูกุ้มข้าวครับ มาตรงนี้นะครับ พระพุทธแก้วมณีศรีโคตรไมตรีครับ มาทางนี้ก็จะมีสะพาน นะครับมีทางเดินท่านผู้ชม ให้ชมวิว รอบเลยนะครับ สามร้อยหกสิบองศา เห็นภูเขาล้อมรอบไหมครับ ภูเขาล้อมรอบ เขาเรียกว่าดงแม่เพจนะครับอันนี้พระใหญ่นะครับกำลังก่อสร้างครับ นี่เป็นพระใหญ่ นี่ครับคือดงแม่เพจนะครับนี่ ชมวิวนะครับท่านผู้ชมนี่ทาง ล้อมรอบเลยนะครับ ดูข้างล่างก็จะมีดอกกระเจียว สีชมพู ครับน่าจะเป็นป่าเห็ดป่าโคกนะครับ ข้างหลัง ครับดอกกระเจียว ลมเย็นสบายเลยนะครับท่านผู้ชม วิวสวยมากนะครับขึ้นมาตรงนี้ นะครับเห็นดอกกระเจียวไหมครับนู่น ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวสีชมพู นะครับ นี่ครับเขาเรียกว่า ปทุมมา การดูแลและการจัดการหลังเก็บเกี่ยวปทุมมาเขามีข้อมูลให้ด้วยนะครับเกี่ยวกับดอกกระเจียวเนี่ยครับ นี่ครับ โอ้โหเยอะมากเลยท่านผู้ชมนู่น เยอะมาก นู่นเป็นแปลงข้างล่างก็มี อันนู้นข้างล่างนู้นรู้สึกว่าจะมี อะไรอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเหมือนเป็นเต่าเลยนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่เคยไปดูนะครับนะเหมือนเป็นเต่าเลยนะครับเป็นลานหิน นะครับลานหินเหมือนเต่าเลยครับ ขาวๆอยู่นะครับ อันนี้คือดอกกระเจียว โอ้ปีนี้เขาตัดหญ้านะครับเขาตัดหญ้าออก รอบๆก็เลยเห็นต้นกระเจียวเนี่ยเยอะมากครับท่านผู้ชม ครับเห็นต้นกระเจียวเยอะมาก อันนี้ต้นมะขามป้อม นู่นครับทางนู้นมา ด้านหน้านะมาจากธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ มาจากด้านหน้าครับ ลมเย็นสบายดีจังเลยนะครับท่านผู้ชม เราเดินต่อมาถึงเห็นไหมครับนู้นทางนู้น จะมองเห็นถนนรถวิ่งอยู่นะครับมาจากทางธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ นี่ครับ อยู่ตรงด้านหน้าองค์ปู่วิรูปักโขนะนะครับ องค์ปู่วิรูปักโขจะหันหน้าไปทางถนนสี่เลนนะครับเส้น จังหวัดกาฬสินธุ์ไปมุกดาหารนะครับ หูหลังมดแดงท่านผู้ชม เห็นไหม นี่ครับ เนี่ยมดแดงครับ มดแดง ด้านล่างก็จะเป็นดอกกระเจียวนะครับสีชมพูสวยงามมากเลย เราเดินวนรอบแล้วครับเดี๋ยวเราจะลงไป ด้านล่างกันนะครับ เย็นสบายครับวันนี้ คนน้อยนะครับ คนน้อย เนี่ยครับ เป็นฐานเรียนรู้นะครับ มีพระพุทธเมตตามหานิยมมี พระไม้ มีพระยานาควิรูปักโข มีพระธาตุภูกุ้มข้าวครับ อันนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ดงแม่เพจครับ อยู่ที่ วัดภูกุ้มข้าว ตำบลคำพะอุงอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ